ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนะฮะ ที เค นะครับ นี่เป็นคลิปแรกก็ โซนสี่แล้วกันเนาะ วันนี้จะมา นี่แล้วกัน เนี่ย shinobi เติมไปสามร้อยมาลองดู สิบจำนวนสองพันเจ็ด ซื้อมาเลย เราจะไปลองเปิดกันใน My Room ดูเราจะได้อะไรบ้างสิบฟอง ของในนี้ก็มี shinobi สิบอันนะ ซื้อมาเป็นเซต สิบลูก ในสิบลูกจะมีไอเทม rare ของ shinobi แล้วก็มี อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ unique มั้ง เออ unique ถ้าไม่อ่านผิดเอา unique shinobi คืออันเนี้ยจะไม่สามารถ E ได้ เห็นไหมจะเนี่ย critical damage บวกสาม เมื่อใส่ครบสามส่วน เมื่อใส่ครบหกส่วน เอช พี บวกสองห้าสิบ เมื่อใส่ครบเก้าส่วน hit กับ grab defense บวกห้าสิบ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ หรือว่าเป็น rare คือไอเทมหายาก เมื่อใส่ครบเก้าส่วน ก็จะใช้ skill ระดับหนึ่ง ก็คือบวก skill เพิ่มไปหนึ่งระดับ สมมติ skill เราบวกสี่อยู่อย่างเงี้ย อ่ะเนี่ย ดู สมมติของ skill ผมบวกสี่ไหม E บวกสี่ E ผมบวกสี่นะ ถ้าเราใส่เนี่ยครบเก้าส่วนปุ๊บ จะเป็นบวกห้าทันที หรือไม่ถ้าคุณมีบวกแปดก็จะกลายเป็นบวกเก้าทันที อ่า ส่วนว่าจะได้ถาวรหรือไม่นั้นก็ หรือไม่ทีก็ไม่ได้เลย ก็ดูกัน แล้วก็ถ้าใส่ครบเก้าส่วนเนี่ยมีข้อหนึ่งก็คือ สามารถ E shinobi ได้ แล้วก็ hit กับ grab defense hit defense กับ grab defense นะ บวกหนึ่งร้อย อ่ะ ก็เนี่ย ของอย่างนี้ก็โอเคอยู่แหละ ลองเปิดดู หนึ่งอัน ได้ unique นะ เป็นของ shinobi รองเท้า ที่สอง ได้ถุงมือ unique เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ดวงดีละ ต่อไป Blue Poison Poison โอ้ย ดีอยู่ สี่สิบอัน เยอะๆ ถือว่าหายาก อีกสี่สิบเป็นแปดสิบ อ่ะ เยอะละ อีกสี่สิบเป็นร้อยยี่สิบแล้ว เอาเข้าไป Blue Poison อีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม หกอันนะ อันที่เจ็ด โคง เรื่องไม่ถึงยี่สิบมันใช้ไม่ได้นะ โคง อ่ะ เป็น unique เคยเปิดได้ rare อยู่ครั้งหนึ่ง อ่า อันนี้ของดี อ่า อันนี้ก็ของดี ดีมากเลยแหละ ขายได้แพงอยู่ อ่า เมื่อกี้เราได้ อยู่ไหนวะ อ่ะ อยู่นี่ กี่วัน อ่ะ เจ็ดวัน เจ็ดวัน เสื้อเจ็ดวัน โอ้โห ของดีนะ ก็คงจะไม่ได้ใส่เองหรอกละมั้ง น่าจะเอาไปขาย เพราะว่าในตัวตอนนี้ ก็ใส่เซ็ตอยู่แล้วอะ มันบวกอยู่แล้ว ก็เลยไม่อยากใส่เข้าไปเพิ่ม อีกอย่างมันเป็นเจ็ดวันไง มันไม่ใช่ของเต็มราคา ก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ ดูว่าชิโนบิราคา ชิโนบิ ชิโนบิ มีไหม นี่ไม่ใช่เรื่องของแคส ชิโนบิ อ่ะ อันนี้คือชิโนบิธรรมดา เนี่ย ชิโนบิธรรมดาเห็นไหม มันจะได้ประมาณล้านกว่าต่อชิ้นหนึ่ง เป็นยูนิคนะ อ่า จะถึงความแตกต่าง ชิโนบิ เนี่ย ล้านกว่า ล้านกว่า เห็นปะ ล้านกว่าทั้งนั้นเลย ชิโนบิ อ่า นี่ เห็นไหม หมวกละล้าน สองล้าน สามล้าน ว่ากันไป อันนี้ก็สกิลฉายา อาพีทุกสาย นี่ แรชิโนบิ ดู นี่ แรชิโนบิ เจ็ดวัน ขายได้แปดแสน คิดดูนะ ผมเคยขายไปแล้วเป็นกางเกง ได้แปดแสนกว่าเหมือนกัน อ่ะ นี่ดู ถ้าเป็นชิโนบิธรรมดา ขายได้แสนกว่าบาท แสนสองแสน แสนเดียวแหละ แสนสองหมื่นต่อชิ้น ก็จะถูก ถูกกว่าหลายเท่าเลย ถูกกว่าแรหลายเท่า เพราะว่าแรมันจะยังไงอะ คือแบบ ความแตกต่างอะ ระหว่างแรกับไอเนี้ย มันต่างกันอยู่แล้ว สมมติคนเนี้ย Minority Shop ส่วนเนี้ยเขาเป็นอีกตัวหนึ่งเขาอะเวลสามสิบใช่ไหมส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอาไว้ขายของของเขาชื่อว่าสิบหกตัวที่สามสิบของเขาเนี่ยใส่ shinobi แรงตัว ก็จะนั่นแหละโหด E ได้ E เขาบวกสี่ก็เพิ่มก็เป็นบวกห้าอย่างเงี้ยเนี่ยไอเนี้ยเห็นไหมค่าส่วนบวก get defense เนี่ยบวกมาละดูค่า stamina attack ability นะ hit hit นี่คือ attack hit attack keep attack keep attack double attack special attack ก็จะ hit attack เนี้ยตีธรรมดาบวกไปร้อยแปดสิบเจ็ดบวกสองร้อยก็ตีเข้าไปพันหนึ่งเยอะ ส่วนของผมอย่างเงี้ยดูกากๆเลยเจ็ดร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นแปดร้อยกว่าเองแปดร้อยหกสิบกว่า เอ พี ผมแค่สามพันหกเนี่ยดู เอ พี เขาสี่พันหกต่างกันลึกลับนะต่างกันมากเนี่ยแต่อันเนี้ยเราสามารถเอาไปขายได้อันเนี้ยขายที่ประมาณแสนสามแสนสี่ก็โดยประมาณนะส่วนของก็ขายไปเถอะอันนี้ขายได้ประมาณสามหมื่นแปดต่อใบถึงห้าหมื่นก็ลองเอาไปขายกันดูตอนนี้ได้มาแล้วเก็บไว้เอาไว้ใช้ลงดันของเรานั่นแหละก็วันนี้ก็มาแค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย see you again ครับ